ความเจริญเดินทางปลอดภัย สาธุ กราบลูก อธิษฐานอยู่ โอ้อธิษฐาน เจ้าหญิงของแม่ น้องหลับพ่อเลยเฝ้าน้องอยู่ที่โรงแรมนะ โอ้โหรูปนี้งดงามมากเลยค่ะพี่
รูปนี้ก็เป็น สมเด็จพระญาณสังวรสังฆราชองค์ที่19ซึ่งองค์ที่ท่านมรณภาพไปแล้วท่านทรงมาเป็นประธานรอพระประธานในพระอุโบสถองค์นี้ครับ
อ๋อ คือองค์นี้นะคะ
ครับผมพระพุทธจอมมุนี
ค่ะ โห เป็นบุญตามากเลยค่ะ
ครับ
ได้มาเที่ยววัดนี้
ก็ปกติแล้วก็ท่านก็มีเกิดเรื่องโควิดนะครับพระอุโบสถนี่ก็หลวงพ่อท่านก็จะปิดไปประมาณ2
ค่ะ
ถึงเกือบ3 เดือนแล้วครับเพิ่งจะมีวันนี้
อ๋อ เปิดวันนี้วันแรกเลยเหรอคะพี่
ครับ จะเปิดวันนี้วันแรกเพราะว่าวันนี้จะมี
โอ้
ช่วง5 โมงเย็นจะมีสวดมนต์ถวายพระพรในสมเด็จพระสังฆราชองค์ปัจจุบันสวด
อ๋อ ค่ะโชคดีมากเลยค่ะ
ครับ
ได้มาเที่ยวได้มากราบท่าน
ครับถือว่าพี่ ถือว่าโชคดีมากครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
แล้วพี่ได้ขึ้นมาข้างบนยังครับเนี่ย
ยังเลยค่ะ เดินมาแล้วก็มา
พี่ขึ้นข้างบนนะครับขึ้นไหวไหม
กราบที่อุโบสถนี้ก่อน 400 ขั้นใช่ไหมคะ
396
396 ขั้น
396 ขั้น นี่ถ้า
แล้วระหว่างขึ้นจะมีลิงเยอะไหมคะพี่เด็กๆกลัวลิงอะค่ะ
ลิงนะครับผมบอกและวิธีนิดนึงว่าอย่าไปมองหน้าเขา
อ๋ออย่ามองหน้าห้ามมองหน้าลิงนะ
พอดีลูกชายได้ไปเรียนม.บูรพา แล้วก็ไปเที่ยวที่เขาสามมุก แล้วแม่ก็
ปกติแล้วลิงเนี่ยครับเวลาเดินขึ้นเขาเนี่ยอย่ามองหน้าเขาเพราะว่าถ้าเกิด
ค่ะ อ๋อ
<laughs> เหมือนมองหน้าเขาเหมือนว่าเราไปหาเรื่องเขาเราก็ทำเดินเราตามไปปกติครับเขาก็จะไม่ยุ่งกับเราพอขึ้นไป
อ๋อ
บนเขาแล้วก็จะเจอ
ค่ะ
เมืองสามอ่าวครับ
อ๋อที่มีป้ายเขียนตรงนั้นใช่ไหมคะพี่เมืองสามอ่าว
ครับ ที่เห็นใช่ ครับอ่าวน้อยอ่าวมะนาว
อ่าวน้อยอ่าวประจวบอ่าวมะนาว
ครับผม
โอ้โห
แล้วพอขึ้นไปแล้วก็จะเห็นช่องกระจก
396 ขั้น
เข้าครับ
เลยชื่อว่าเขาช่องกระจกอ๋อ
ช่องกระจกครับ 396ขั้น
396ขั้น
เด็กๆขึ้นไหวไหมบันได396ขั้น
เด็กเอาไหวอยู่แล้ว ถามผู้ใหญ่ดีไหม
ผมว่านะครับ
<laughs>
เด็กจะไหว
ใช่เด็กเอาไหวถามผู้ใหญ่
เด็กไหว
ผมว่า
ดีกว่า
อยากให้เห็นหน้าแม่มากแม่
เด็กเอาไหวอยู่แล้ว
เด็กจะไหว
ทำหน้าอย่างนั้น
เพราะว่าเด็กนะครับพี่
โห อย่างนี้เลยอ่ะ
เขาจะขึ้นเขาไม่ขึ้นตามปกติเขาจะขึ้นผมว่าพี่สองคนนี่แหละ
เออถามตัวเองดูก่อนนะว่าไหวไหม
อ๋อ เรานี่แหละเนาะ
แต่ผมว่าไหวครับพี่ เมื่อเช้าผมขึ้นไปมาสองรอบแล้ว
แล้วบันไดนี้เปิดตอนช่วงโควิดนี้เปิดไหมคะพี่เปิดแต่ว่าอุโบสถนี้เพิ่งเปิดวันนี้วันแรกอ๋อ
เปิดครับ แต่ คุณจะเปิดวันนี้ครับ
ค่ะ
นี่เดี๋ยวเขามีพิธีข้างใน
ก็เดี๋ยว
ว่าจะมี
ครับผมนี่ผมกำลังจัดสั่งจัดดอกไม้อยู่เหลือดอกไม้
ไปละปะ อุ๊ยต้องระวังนะคะตรงนี้ให้ข้ามนะคะเขาเรียกว่าธรณีประตูต้องข้ามนะห้ามเหยียบ
ทำไมอ่ะ
ทำไมหรอก็เพราะว่าตรงนี้ธรณีประตูอ่ะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ นะคะ ธรณีประตูอ่ะห้ามข้ามน้องแก้มเคยได้ยินไหมคะผู้ใหญ่เคยบอกใช่ไหมคะ
ห้ามข้าม
เอ้ยห้ามเหยียบ <laughs> ห้ามเหยียบเพราะว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือที่คนโบราณบอกว่าให้ข้ามเนี่ย เพราะว่าเหมือนกับเราจะได้ระวัง ว่าให้ระวังตรงนี้ไม่ให้เหยียบ คืออะไรรู้ไหมคะ คือเขากลัวเราสะดุดค่ะ กลัวเราสะดุดตรงนี้ก็เลยบอกว่าให้ระวังห้ามเหยียบนะอะไรเงี้ยให้ข้ามเอา โอเค
มียุงเต็มเลยตรง
บาย
เมืองสามอ่าง ประจวบคีรีขันธ์
โอ้ นี่เด็กๆนี่ในวัดนะจ๊ะสำรวมหน่อยจ้ะสำรวมเรียบร้อยเนี่ยนะจ๊ะเด็กๆ <laughs> สำรวมเรียบร้อยเนี่ยนะจ๊ะนี่ไงที่พี่เขาบอกว่าบันไดอ่ะเห็นบันไดไหมหนูเห็นบันไดไหมตรงเนี้ย
เห็นค่ะเมืองสามอ่างอยู่บนค่ะ
เห็นบันไดไหม ก็คือเนี่ย396ขั้นเนี่ยบันไดเนี่ย เราคิดว่าเราจะขึ้นหรือจะไม่ขึ้นดี
ขึ้นดิ
ขึ้นหรอพี่แก้มล่ะ
ขึ้นก็ได้ค่ะ
โอ้โห
โอ้โห
นี่นะคะเริ่มจากตรงนี้เลยนะ
คือมันสูงมากอะค่ะ
ทางขึ้นนะ ที่เมื่อกี้เราเลี้ยงลิงขึ้นไปขึ้นไป
เอาว่า390
ขึ้นไปตรงนั้นค่ะ เมืองสามอ่ะ
390เท่าไหร่นะ
6
96
396ไหวไหมไหวไม่ไหว ไหวไหมคะ
ไหวอยู่แล้ว
เอาไหวอยู่แล้วพี่แก้มล่ะ
ไหวค่ะ
โอเคแม่ไม่ไหวปะไหว้พระเสร็จแล้วกลับ
ไม่เอา
เมื่อกี้ตอนลงรถอ่ะเราเลี้ยงลิงไปแล้วเนาะแต่เราไม่ได้ถ่ายคลิปนี่แม่ซื้อแตงกวานะเดี๋ยวจะเลี้ยงลิงอีกเด็กๆจะให้ไหม
ไม่ ใช่
ให้ไหมพี่ๆช่วยคุณช่วยถือหน่อยได้ไหมคะแล้วกันลิงหน่อยอ่ะ
พระพุทธบาท
ที่คุณป้า
เราไปไกลๆเลยลูก
พี่เขาเรียกให้แล้วคุณป้าเรียกให้ละอ่ะน้องลินนี่ลูก
คุณพี่ถูกแล้ว
คุณพี่อ่ะคุณพี่ อ่ะโยนเลยลูกไกลๆเขาจะได้ไม่มาใกล้เราอ่ะเนี่ยลูกอ่ะ
มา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 
เขาจะได้อ่ะ โยนไกลๆลูกเขาจะได้มาใกล้เรานะ
เลี้ยงส้มกันแล้วยังไม่ได้เลี้ยงกล้วยอย่างเดียว
อ่ะพี่แก้ม
มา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  มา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  แค่เลี้ยงปลานี่ไม่ต้องเรียกเลยนะเนี่ย มามาปุ๊บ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  มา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 
พี่แก้มปลาเร็วๆอย่าถือไว้ในมือปลาปลาเร็วๆเออปลา เออในมืออ่ะพี่แก้มปลาเร็วๆลูก
ทำเวลาเร็ว
เพราะถ้าเราถือในมืออ่ะเขาจะมาเอาในมือเรา เตะไปเลยพี่แก้มเตะไปเลย
ลิงตกใจท่าเตะ
ปลาเร็วๆเออปลาเร็วๆโอ๊ยปลาโดนหลังลิง ไอพี่แก้มหันมาหานาดิ ยิ้มหวาน โอเคไปเร็วๆเออ
มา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 
วันนี้เราก็เลี้ยงอาหารลิงไป110 บาท
110 บาทแล้ว
มีถั่ว มีขนม มีแตง ขอบคุณค่ะคุณป้าขอบคุณค่ะ น้องลินก็ให้ใช่ไหมคะแต่ว่าตกใจนิดนึงใช่ไหมคะเมื่อกี้พี่แก้วปลาโดนหัวลิงแล้วปลาอีกทีโดนหลังลิงด้วย
แก้มบอกว่า ทำลิงกลัว
ป้า ว่า ไม่ใช่
เขาก็เลยโยนไม่ตั้งใจไปโดนหลังลิง
ไม่ใช่แล้วตอนนั้นอ่ะ
คือแบบว่าแม่นมากอะ
ไม่ใช่คือแตงกวามันอยู่ไงหนูก็เลยเตะลิงตกใจเลยอ่ะ
<laughs> แล้วพอไปอีกทีกลางหลังเลยใช่ป่ะ
โอ้ใช่
เออ ก็วันนี้มาไหว้พระนะคะ ก็ขอให้ลูกๆนะ หลานๆ มีความโชคดีมีชัยนะ เรียนหนังสือเก่งๆ ร้อนใช่ไหมโอเคแป๊บนึงค่ะเดี๋ยวก็จะเย็น เราโชคดีมากเพราะว่าวันนี้ พระอุโบสถอะเปิดเป็นวันแรกหลังจากที่ปิดมา3 เดือน
เพิ่งเปิดครึ่งชั่วโมง
โอ้
ใช่เพิ่งเปิดมาครึ่งชั่วโมงอะ
ด้วย
เฮ้ยจริงดิ
ถ้าเรา มาเร็วกว่านี้
เราไม่ได้
ก็ไม่ได้เข้านะ ไม่ได้เข้าไปกราบพระประธานนะ
อ๋อ
สาธุ โชคดีละโชคดีละ
โชคดีถึงคนขับรถด้วยนะคะไหว้เผื่อแล้วนะคะ
<laughs>